ในช่วง rain season นั้นแสงแดดจะไม่ค่อยมีนะคะ หน้าฉันก็จะคล้ำไม่ออกคล้ำแล้วฉันคล้ำกว่าไม่ออกอีก วันนี้ฉันจะพาคุณไปทำความรู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดในช่วง rain season นั่นก็คือ Ben fruit ค่ะ นี่คือต้นของ Ben fruit ที่เหลือที่เดียวใน this city ผลของมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับตะขบ แต่มันจะมีรสหวาน และบางครั้งถ้ากินไม่ถูกหน่วย มันก็จะฝาดนะคะ ต้นของ Ben fruit นั้นจะมีหนามที่แหลมคม แต่ฉันโคตรงึดเลยว่าทำไมนกตัวนี้ ถึงพาลูกๆเข้าไปอยู่ในนั้น มันเข้าบ้านได้ด้วยเหรอคะ หนามอาจจะแทงดากลูกก็ได้ แต่ดูสิมันมีมากกว่าหนึ่งรัง หนึ่งสองสาม พวกเขาไม่กลัวหนามกันเลยค่ะ โอ้ไฮยีน่าของฉันทานผลไม้ด้วย เวลาที่คุณเดินเก็บ Ben fruit คุณจะต้องมีความระมัดระวังอย่างมาก เพราะว่าหนามของ Ben fruit นั้นนอกจากคุณจะเอาไว้บ่งเสี้ยน และเวลาตำคุณแล้ว มันยังจะแทงเข้าไปในเสื้อหรือแทงเข้าไปในผิวหนังของคุณด้วย เป็นเข็มอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ กรีกโรมันกล่าวว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวมากกว่าราชสีห์และหนามบักเบน วันนี้เราจะทำพาย Ben fruit กันค่ะ และแม่ฉันบอกว่า ผีกระสือกลัวหนามบักเบนค่ะ วันนี้เราจะเก็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ที่เหลือเราจะจ่งไว้กินในซีซั่นหน้า จริงๆฉันเก็บตรงนี้เลยก็ได้นะฉันเดินอ้อมทำไมเนี่ย เออนั่นกูว่าตัว ฉันโดนปักจนได้ค่ะ ออร์แกนิกมากๆเลย เวลาทานนะคะ เราจะลองชิมผลนี้ดูค่ะ อืม คุณต้องทานลูกที่เกือบเน่านะคะ มันถึงจะหวาน อืม น้ำลายแตก อืม ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกคุณจะได้รับรสความอร่อยของฉันแบบนี้นะคะ ให้มันเยอะกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บกันต่อใน อี พี หน้าค่ะ